สวัสดีค่ะ มาจะพามาดูผักนะคะ ผักที่ปลูกมีอะไรมั่งเอ่ย มาดูกัน <laughs> ยังไง แมงลักค่ะ แต่มันตอนนี้อากาศร้อนมันก็จะเหี่ยวๆใบจะไม่ค่อยสวย มีอยู่สามกระถาง ไม่รู้มันจะเป็นยังไงมั่งตอนนี้ <laughs> มันจะติดหรือมันจะอยู่หรือมันจะไปนะคะ ต้นแมงลักเนาะ ต้นผักแพรวนะคะ ได้อยู่ ออกยอดเต็มเลย ผักกาด ก็มีพริก พริกบ้านเราพริกเผ็ดนะคะเนี่ย ซื้อมาปลูก มะเขือเทศจ้า แล้วก็โหระพา แต่เหมือนมันจะตายค่ะ ใครมีความรู้ช่วยบอกทีค่ะ ว่าทำยังไงให้มันฟื้น <laughs> เหมือนแบบ มันเป็นต้นอ่อนๆนะมันไม่ไอ้นี่อะ เนี่ยเห็นไหม ตายแล้วเนี่ยหนึ่งต้น <laughs> มันแดดแรงค่ะ ร้อนมากเลยนะคะวันนี้ อันนี้ก็ผักกาดตัดไปกินแล้วค่ะ อันนี้ผักที่เพาะนะคะ ผักกาดเหมือนกันค่ะ กำลังจะโต เมล็ดก็จากปีที่แล้วเอามาปลูก ปีนี้ต่อ สวยเนาะ เป็นกลุ่ม มีผักชีด้วย <laughs> ดอกไม้ มีดอกไม้อยู่สามกระถางค่ะ กระถางยังเหลืออีกเยอะเลย ก็จะปลูกต่อ อัปเดต จะปลูกต่ออีกค่ะ เพราะกระถางเหลืออีกตั้งสามสี่กระถาง จะปลูกต้นไม้อีก ใครมีความรู้ในการทำปุ๋ยนะคะ เอาอะไรใส่ดี ให้มันแบบโตขึ้นน่ะ มันก็เป็นตัวต้นแค่นี้ค่ะ ขนาดตัดยอดออกแล้วมันก็ยังไม่แตกเท่าไหร่ <sighs> เนี่ยแค่นี้แหละค่ะ ต้นไม้ตาย เกลี้ยง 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 เกลี้ยงเลย นี่สวยอยู่ จะไปซื้อต้นไม้มาปลูกอีกค่ะ โอเค เดี๋ยว ถ้าผักเป็นยังไงเดี๋ยวจะพามาดูอีกทีนะคะ ถ้าพายุไม่เข้าอีกเนาะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ